เฮ้ยรอมึงนะเพื่อน เออได้แป๊บนึงแป๊บนึงปิดประตูก่อน โอ้ยเดินมายังวะ ไปเร็วไปเร็วอะไร
มึงเข้าบ้าน
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
มึงเข้าบ้านเดี๋ยวนี้
อะไรกูไม่ได้ไปไหนเลยถามเพื่อนกูได้
พูดดีต่อหน้ามึงพูดจ้าจ๋าพูดจ้าจ๋ากูอุตส่าห์เคารพมึง
อะไร
มึงต้องให้กูดุต่อหน้า
เพื่อนช่วยกูด้วย
มึงชอบอย่างนี้ใช่ไหม
อะไร
ไปเลย
ไปไหน
ไปไหนก็ไปมึงเข้าบ้าน
เอาอะไร ไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่ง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  วิ่งตามมาอีก
จะทำอะไรพี่
กำลังตัดสินใจอนาคตตัวเองอยู่ ขวาล่มละลายซ้ายล่มจมแต่กูไปเกี่ยวกระจกใครสักข้างแล้วก็ คันนี้ก็คงต้องไปเป็นกระจกเขา
ทุกคน คือมันมีหน้าปากซอยมีรถชนกันเว้ย แล้วคราวเนี่ยมันเป็นรถผมอะที่ติดอยู่ตรงหน้าซอยคันแรกเลยเว้ย แล้วคราวเนี่ย ผมก็ต้องเลี้ยวมาไว้แล้วผมก็ไม่รู้จักทาง แล้วคราวเนี่ยรถทุกคันอะ ก็ขับรถตามผมมากันหมดเลยเว้ย หมดประมาณหนุน <laughs> แล้วเขาคิดว่าผมรู้ทางเว้ย จริงๆผมไม่ได้รู้ทางอะไรเลยเข้าใจคำนี้ป่ะ ไม่ได้รู้ทางเลย <laughs> แต่ทุกคนตามผมมากันหมดตามมา10 กว่าคัน เข้าใจ feel ไหมทุกคนตามมา10 กว่าคันตาม <laughs> ทุกคนตามมากันหมดเลยอายชิบหายเลยถ้าเขารู้ว่าผมแล้วผมก็มาทำเป็นจอดแบบจอดตีเนียนอ่ะไม่รู้บ้านใครจอดตีเนียนเหมือนกูมาจอดอยู่ตรงเนี้ยประมาณเนี้ยเข้าใจผมว่า <laughs> ไอ้เหี้ย
เก๋าเหรอเก๋าเหรอเก๋าหมดเหรอเออเอากระพงก็ได้กระพงก็อร่อยเหมือนกัน2 โล2 โลโอเคโอเคเออเจอกันค่ำนี้ค่ำนี้โอเค
พ่อครับ
มีอะไรลูก
ฟิกอยากได้iPhone 12
อยากได้ iPhone
ครับพ่อ
ไหนลองบอกเหตุผลที่พ่อจะซื้อมือถือให้ลูกหน่อยดิ
สุวิมล
ใครอ่ะ
ชูพ่อไง
อ๋อ iPhone 12 นี่เอาเคสด้วยไหมอ่ะ
เอาครับ
อ่ะไปซื้อกันเลยไปซื้อกันเลยโอ้ไอ้ลูกเวน
เมกอย่าไปเล่นในป่าฟ้องแม่นะ อย่าฟ้องแม่นะงั้นอ่ะ
ก็ฟ้อง
อ่ะได้สิ แม่ ไอ้มิกไปเล่นในป่า
ไหวมันซะสิ
สวัสดีครับลูกฮะอะไรของแม่อะฮะ
คนรู้ป่าว่าแมสเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดนะ และต้องเป็นอันใหม่ด้วยนะ อันใหม่เลยทุกคน ขั้นตอนแรกเราก็เอาน้ำเกลือไม่ก็น้ำเปล่าที่สะอาดสะอาดอะนะ เทลงไปตรงที่มันใกล้ๆกับริมฝีปากของเรานะ เทลงไป แล้วทีนี้เราก็ใช้ครีมนิดนึงนะครีมอะไรก็ได้ที่ทาหน้าเราก็มาทา นะครับผมทาให้เต็มตรงกับปากแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็พับให้เล็กที่สุด แล้วเราก็พับนะครับผม จากนั้นเราก็เดินมาครับผม แล้วเราก็ทิ้งได้เลยครับเพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วครับถ้าทำอย่างนั้นเนาะ เพื่อ
วิธีการเป็นสุภาพบุรุษที่ดีนะครับในการขับรถนะครับผมเรามาดูกันว่าต้องทำยังไงนะครับ มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไร
อะไรอะ
ทำไม
ลงไป
ลงทำไม
ลงไปปิดประตูลงไปด้วยลงไปปิดประตู
ทำไม
ลงไปปิดประตู ลงไปสิปิดประตู
หนักแล้วอะ เป็นอะไร
เชิญครับคุณผู้หญิง
บ้าวะเนี่ย อะไร
เดี๋ยวปิดเองเดี๋ยวปิดเองเดี๋ยวปิดเองโอเคนะครับ
เฮ้ย ยังมีเรื่องเหรอวะ
มาดิ
ได้สิ ตายเลยนะอย่างนั้นตายเลยนะ
อ้าวทำไม
ตายอันนี้ไงเข้านี่นะบล็อกเข้านี่นะเรียบร้อย
พ่อเนี่ยตายแล้ว
ตายไงตายไง โอ้โหไม่รอดไม่รอดเอาไว้ดิเอาใหม่ดิหวังยังไงนี่เลยเข้านี่บึ๊กเข้านี่เลยอย่างนี้นี่
พ่อเนี่ยตายแล้ว
ยังไงยังไง
แบบเนี้ย
ยังไง เฮ้ยอยู่ไหนอะ
พ่อหนูอยู่นี่
รางวัลที่1งวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2564เลขที่ออก5 5 6 7 2 5
ฟังอีกครั้งนะคะ
ร
สับปะรดหวานไหมครับ
หวานครับ
งั้นเอาแตงโมถุงหนึ่งครับ เอาสับปะรดก็ได้ครับ
เฮ้ย
จุดใจ
ทำอะไร
กินน้ำ
โกหก
กินน้ำ
โกหก
กินน้ำ ตู้เย็น
โกหกหรือเปล่า
ไม่
แอบกินขนมหรือเปล่า
ใช่ แอบพี่
แอบกินขนมเหรอ ขนมอะไร
หนู ก็ กดแล้วไง
เดี๋ยวเจอกันเอาตังค์มาด้วย
ไม่ได้ หมด
ลูกไปโรงเรียนแล้วได้ยินคำว่าไอ้เหี้ยมาจากโรงเรียนจึงกลับมาถามแม่ว่าแม่ครับไอ้เหี้ยนี่มันแปลว่าอะไรอ๋อไอ้เหี้ยมันแปลว่าเก้าอี้ลูกพอวันที่สองไปโรงเรียนได้ยินคำว่าควยกลับมาถามแม่ว่าแม่ครับควยแปลว่าอะไรครับ อ๋อแปลว่าทีวีลูกอ๋อครับผมไปโรงเรียนวันที่สามได้ยินคำว่าหี่กลับมาแม่ครับหี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่าจานลูก อ๋อจานเหรอครับแม่ครับหลายอาทิตย์ผ่านไปมีโครงการคุณครูมาเยี่ยมบ้านพอคุณครูก้าวเหยียบเข้ามาในบ้าน ไอเด็กคนนี้ก็เลยพูดว่าครูครับครูครับเดี๋ยวนั่งไอเฮี้ยนี่ก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดควยให้ดูส่วนแม่ผมอะล้างหีอยู่หลังบ้าน
ยัง อ่ะดูครับพี่น้อง ทำเพื่ออะไร เนี่ยล็อกกุญแจล็อกแป๊บ ล็อกปุ๊บ เพื่อ
ให้กูรอมาเป็นชั่วโมงแล้ว ให้กูรออีกนานไหมเนี่ย กูรอมานานมากแล้วนะเนี่ย คนแบบนี้มันต้องเจอกู เดี๋ยวมันต้องโดนกูแน่ กูรอเป็นชั่วโมงให้กูรอเป็นชั่วโมงได้อย่างนี้
พี่ใจเย็น
ต้องรออีกนานไหมเนี่ย
นิดเดียวพี่แค่นี้เองเดี๋ยวก็ไป
กูรอมานานแล้วอะ เดี๋ยวมึงโดนกูคนแบบนี้มึงต้องโดนกูด่า มึงต้องโดนกูแน่เดี๋ยวมึง
พี่เอเอาบัตรเครดิตมาหน่อยจ่ายตังค์
ครับ ครับ
โอเค อันนี้นะ
ครับ เป็นไงมันต้องโดนกูด่าแบบนี้ จะทำอะไร
ไม่ ทำไมพี่ไม่เก่ง
มึงจะขำอะไร
ทำไมพี่ไม่เก่งเหมือน
กูโกรธอยู่
พี่ไอดอลผมเลยเนี่ย
มึงขำอะไรกูขำดิ มันต้องโดนกูด่าแบบเนี้ย
พี่ไอดอล พี่ไอดอลผมเลยเนี่ย เก่งจริงๆเลยพี่ ทำไม พี่ไม่เก่งอย่างเมื่อกี้เลย
เสร็จแล้วไปเลยเปล่า
ไปเลยครับไปไหนครับ
ไปห้างต่อ
ได้ครับ
โอ้โหหนักจริง
อ่ะพ่อเดี๋ยวหนูเปิดได้
ครับผม
อ่ะพ่อเป็นอะไรอ่ะ
รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยกินยาน่าจะปวดหัวหน่อย
อ่ะพ่อเป็นอะไรอีกอ่ะ
ๆน่าจะไม่สบายมีไปซื้อยาพ่อนะ
อ้าวทีนี้เป็นอะไร
เดี๋ยวพ่อเปิดเองไปเดี๋ยวพ่อเปิดเอง สัตว์
เอาน้ำเปล่า
กลัวไม่ผ่านคนนี้ ไม่ได้คนนี้ไม่ได้
เอาโป๊กด้วยความเสียวสิ
ไม่แต่ว่าโอ๊ยเยี่ยมอะไรเนี่ย วาย ไอ้เหี้ย
有人。